Warapornในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภุสุคนเลยจ้ะ มาย่างป่าพี่น้อง เก็บหมากเกาลักค่ะ หมากเกาลักทุกคน ชัดเต็น มาเก็บชัดเต็นค่ะ นี่ เพิ่งจะโลนค่ะทุกคน คิดว่ามันกำลังจะโลน ยังไม่แตกเลยเห็นไหม นี่เราต้อง ทำให้มันแตก เดี๋ยวค่อยแกะเอาเมล็ดมัน อ่า นี่คือลูกชาเตนี หรือที่เราเรียกว่าเกาลักนะ แต่อันนี้ยังไม่แตกค่ะทุกคนต้องแกะก่อน นี่มันมันร่วงมันไม่แตกเลย ระวังหนามทิ่มมือนะทุกคน นะ ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ลูกบ่ค่อยใหญ่ตัวนี้ มันจะโลนไหมค่ะทุกคน ไหนๆเราก็มาป่าแล้วเราก็เก็บเลย โอ้ย น้ำ แบบเลยแบบโอเคค่ะ อันนี้ก็ลูกใหญ่อยู่นะทุกคน เก็บเก็บเก็บรอไปคั่วไม่งั้นก็ต้มเอา ต้มกินเลย อืม เห็ดยังไม่ออกก็เก็บเห็ดเต็มก้อนทุกคน นี่ค่ะโอ้ยตรงนี้หลายอยู่ เต็มเลยค่ะ เต็มเต็มเดี๋ยวตรงนี้เก็บเอามันร่วงเต็มเลยทุกคน พรนางกลม เก็บหมากเกาลักเก็บไปเก็บมา จะเอเห็ดดอกใหญ่โอ้ ทุกคน โอ้ยมีสามดอกพี่น้อง เบิ่งนี่ค่ะ ตัวนี้หนาแก่แล้วค่ะ ถ้าเป็นอาทิตย์ที่แล้ว โอ้แม่เจ้าป้าโถ อันนี้เป็นผึ้ง แต่เดเนก เป็นเห็ดผึ้งนาฮ้อนนะพี่น้องค่ะ แต่มันแก่เนาะ เอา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 ดอกนี้ ถ้าไม่เจอตอนนั้นเนาะ เดี๋ยวมันยัง นี่อยู่เนี่ยทุกคน ดูค่ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวจะตัดขาให้ทุกคนเบิ่ง เนาะ ตัดจดเลย โอ้ บ่ได้ใส่แว่นตา เป็นยังไงทุกคน มันก็มีเน่านะ นี่ อันนี้ก็ไปเฮ็ดซอสได้เลย ดอกนี้ยังกินได้อยู่ค่ะ ใส่กระต่าย ส่วนอันนี้กินบ่ได้แล้ว เขาก็ กินได้ขามันกินได้อยู่ทุกคน นี่แต่ดอกมัน มันเน่าค่ะ เขาก็เอาทิ่มไว้นี่ แล้วก็เอาไว้นี่ โอเค โอ้ยเสียดายมากเลยทุกคน ว่ามาพอตอนมันยังอันนี้เวลาคนบ่ได้ใส่แว่นตาก็จะ เห็นชัดว่าโอ้ยไม่เป็นแมงนะ โอเคค่ะ เจอหมวกส้มอีกหนึ่งดอก โอ้ยดอกบางใหญ่ค่ะทุกคน ถ้าเอาไปแกงรวมกับ ดอกนั้นก็ได้ แต่ไม่เอาค่ะ เป็นเห็ด เห็ดน้ำหมากหนึ่งดอกค่ะ อันนี้ก็กินได้ค่ะ แต่ว่าเราคนไม่ชอบก็เอาไว้นี่ ไปค่ะ โอ้พี่น้องค่ะ ได้ยินเสียงคนมา เพราะว่ามันเป็นช่วงบ่ายแล้วพุ่นน่ะรถก็แล่นมาเข้ามาแล้ว เป็นช่วงบ่าย ย่างย่างไปย่างมา เจอจนได้ค่ะทุกคน มันบานแล้วพี่น้อง ทุกคน โอ้ละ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  โอ้ละละ เห็ดผึ้งหวานว่าซั่นว่าเจ้ะ เจ้ะเห็นบ่ ดอกใหญ่ โอ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ อ่ามาเก็บหมากเกาลักมาพ้อเห็ดผึ้งหวาน โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเสียดายแก่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตัดให้ดูนะ นี่ค่ะ โอ้ เสียงรถแล่นเข้าแล่นออก ทั้งสองฝั่งทาง เอ้ย ตายตายเดี๋ยวตัดให้ดู ตัดจดโหลด อืม ยังไม่มีหนอนค่ะทุกคน เก็บได้ครับ ใส่กระตาครับ พอละโอ้ ได้ ได้สองดอกแล้วดิพี่น้องค่ะ ไปค่ะ อันนี้เห็ดดอกหนึ่งค่ะทุกคน แต่ แต่ไม่เอาค่ะ เอาไว้นี่ค่ะ เหลียวไปไกลๆเห็นดอกเห็ด ไปดูว่าคือเห็ดอะไร เห็ดอะไรคะทุกคน อืมเห็ด เห็ดผึ้งหมวกส้มค่ะทุกคนค่ะ หมวกส้มค่ะทุกคน โอ้ยเอาไปแกงได้อีกแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นส้มดอกที่สองแล้วค่ะ อืม เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ เผื่อมีใครมาเก็บเขาจะได้เก็บไป เราเก็บเอาเฉพาะผึ้งหวานค่ะ ไปค่ะ เจออีกแล้วพี่น้องค่ะ ดอกบักใหญ่สองดอก เห็ดอะไรเนี่ย ค่ะ โอ้ยมี นะโอ้โห นี่ค่ะนี่เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็มีไอ้ ถ้าดอกนั้นคงจะเป็น ผึ้งหวานอะไรนะไอ้ หน้าร้อนน่ะ ใช่ไหม เนี่ยแมนแมนค่ะแมน ตาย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  เห็ดเลยพี่น้องเห็ดแม่คือดอกไงค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวตัดให้ทุกคนดูตัวนี้ นี่ ค่ะ โอ้ยแป่นเออเติดปันนี้ คันมาพอตอน ตอนมันขึ้นใหม่นะพี่น้อง เนี่ย ดูสิ ฮายทุกคนค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันใช้ได้หรือเปล่า โอ้มีหนอนค่ะทุกคน มีหนอนค่ะ ให้ทุกคนดู มันมีหนอนค่ะพี่น้องบ่เอาค่ะก็ทิ้งไว้นี่ โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้ดอกหนึ่งไม่รู้เห็ดอะไรแต่เหมือนเดิมมันแหละเห็ดตันเก่าเนี่ย โอ้มันเป็นเห็ดหนาวหอนที่แก่แล้วพี่น้อง เนาะ โอ้ย ถ้าเป็นอาทิตย์ที่แล้วนะเอ้า ตัวนี้ใส่ได้อยู่ <laughs> นะ เอาก็ไว้นี่ ไปค่ะ ข้างหน้าทุกคน เห็ดผึ้งหนาห่อนดอกใหญ่เลย โอ้ย เห็ดผึ้งหวานนั่นหรอผึ้งหวานอีหลีนี่ตัวคง แก่อะไรเห็นไหม เสียดายมากเลยทุกคน สองดอก แก่หมดแล้วค่ะ โอเคแล้วก็เห็ด เจอเห็ดไอ เห็ดผึ้งขาวเนี่ยขาลายสีขาวเนี่ยเนี่ย ค่ะ ดอกนึงอันนี้เป็นเห็ดผึ้งแม่มด เพราะว่ามันแข็งค่ะ โอเคค่ะ ป้ายังไปยังจมไป มาจะเอดอกใหญ่อีกแล้ว โอ้ยเนาะ อะไรเนี่ยทุกคน มันคืออะไร <laughs> ดอกอะไร โอ้ยเห็ดดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ปะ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  โอ้ยเห็ดมันหลักออกพี่น้องค่ะ น่ะ เห็ดอะไรอ่ะป้าเขา ดอกไงแท้ ว้ายเพีย โอ้ยเวลาพ่นบ่เอาเลยนี่ นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก อืม ก็เป็นผึ้งหวานน้ำผึ้งอะทุกคนโอ้ เป็นว่าเป็นก่อเลยค่ะพี่น้อง ว้าว เป็นกอๆเลยค่ะทุกคน ให้เก็บให้ดู ไม่ชอบกินนะ ค่ะ โอเค สรุปก็มาเดินป่ามื้อนี้ก็ได้เห็ดเท่าที่เห็น ที่จริงก็ไม่ได้มาตั้งใจมาเก็บเห็ดหรอก มาเก็บหมากเกาลักมากกว่าค่ะทุกคน นี่ เราก็ได้เห็ดไปพร้อมเพราะว่าอาทิตย์เนี้ย ฟังทั้ง บ้านวราพรเห็ดมันยังไม่ขึ้นจ้ะ เดี๋ยวเอาไว้ อาทิตย์หน้าเพราะฝนมันเพิ่งจะเริ่มตกเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุภสุคนเนาะที่เข้ามา รับชมคลิปวิดีโอให้ค่ะป่านี่ อันนี้เป็นป่าไม่เก็บหมากชะเต้นนะพี่น้อง ค่ะ เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ